เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 22 มีนาคมในปี 2562 โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซี สิงห์พร้อมเดินหน้าล่าอาเก้คืนรังเดอะบิส สิงโตน้ำเงินครามเชลซีทีมดังจากอังกฤษพิจารณาที่จะทุ่มเงินดึงตัวนาธานเอเก้กองหลังของปอนสมัตมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยสิงห์บลูต้องการหาเซนเตอร์ที่ไว้ใจได้เพื่อเข้ามาเป็นกำลังสำรองของอันโตนิโอ รูดิเกอร์และเดวิดลุยหรืออาจจะเป็นตัวจริงขึ้นมาก็ได้นะฮะของทีมในช่วงซีซั่นหน้าเลยโดยทางด้านเทเลกราฟสื่อของอังกฤษก็เปิดเผยว่าเชลซีเตรียมเดินหน้าล่าตัวเด็กเก่าสิงห์บลูกลับมาอยู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งโดยที่มีสเปอร์และนาโปลีจับตาอยู่เช่นเดียวกันโดยอาเก้ย้ายไปเล่นกับปอนสมัตเมื่อปี 2007 ด้วยค่าตัว 20 ล้านปอนด์ซึ่งเชื่อว่าทางสิงโตแห่งกรุงลอนดอนก็มีเงื่อนไขที่สามารถซื้อตัวนักเตะกลับมาได้ที่ 39 ล้านปอนด์โดยกองหลังวัย 20 ปีลงเล่น 38 เกมให้กับบอร์นมัธฤดูกาลที่แล้วโดยในปีนี้ลงสนามแล้ว 30 เกมในลีกยิงไป 1 ประตูนะฮะ อาซาออยอีกบอกหัดเล่นบอลเพราะซีดาน เอเดนอาซานะครับของเชลซีปากหวานชื่นชมซาเดดินซีดานกุนซือ Real Madrid อีกรอบด้วยการเปิดเผยว่าหัดเล่นฟุตบอลก็เพราะอดีตจอมทัพทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้เลยโดยดาวเตะทีมชาติเบลเยียมตกเป็นข่าวกับ Real Madrid มานานโดยเฉพาะช่วงหลังๆที่ซีดานกลับมาคุมทีมราชันชุดขาวอีกรอบเพราะถือว่าเป็นอดีตนักเตะที่อาซาชื่นชอบอย่างมากเมื่อถูกถามเกี่ยวกับซีดานดาวเตะสิงห์บลูก็ตอบว่าผมมีความเคารพต่อซีดานอย่างมากเขาคือไอดอลของผมต้องขอขอบคุณเขาที่ทำให้ผมเริ่มหัดเล่นฟุตบอลโดยในปี 2012 Real Madrid เกือบได้เซ็นสัญญากับอาซาแต่เจ้าตัวก็เลือกย้ายไปเล่นให้กับริวก่อนที่จะไปเล่นให้กับเชลซีและตอนสัญญาฉบับปัจจุบันของอาซาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็มีถึงเพียงซัมเมอร์ 2020 เท่านั้นนะฮะ ซาลี่เล็งวอซิโนเสริมกลางสิงห์แม้อนาคตรอแร่ มาริโชซาลี่นะฮะเฮดโค้ชของเชลซีวางแผนเสริมทัพแดนกลางโดยเล็งไปที่มาติอัสเวซิโนกองกลางของอินเตอร์มิลานแม้ไม่รู้ว่าจะได้คุมทีมจนถึงซีซั่นหน้าหรือเปล่าโดยตูโตสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานว่าซาลี่ยังได้เวซิโนมาเสริมความแข็งแกร่งทางด้านแดนกลางของเชลซีในฤดูกาลหน้าหลังเคยมาร่วมงานกันแล้วที่เอมโปลีในฤดูกาล 2014-2015 ที่ตอนยืมตัวมาจากฟิออเรนติน่าอย่างไรก็ตามนะซาลี่เองก็ไม่รู้อนาคตของตัวเองหากเชลซีไม่สามารถจบ4อันดับแรกโดยการคว้าตัวไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะยังไม่แน่ใจว่าจะได้คุมทีมในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หรือเปล่าแต่กุนซือชาวอิตาเลียนก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองด้วยการเล็งเวซิโนมาเสริมแดนกลางในซีซั่นหน้าอย่างไรก็ตามเชลซีก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนะฮะว่าจะเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ เพราะมีโอกาสโดนสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าสั่งโทษแบนห้ามซื้อนักเตะช่วง 2 นะฮะตลาดการซื้อขายนักเตะนั่นเอง อาซาฝันยิงคมแบบซาร่าเอเดนอาซาตัวลูกค่าย chelsea ไม่ยอมเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับแสดงเจตนารมณ์ว่าอยากพัฒนาตัวเองให้ก้าวสู่เครื่องจักรถล่มประตูแบบ Mohamed Salah ที่ทำกับ Liverpool แม้เจ้าตัวจะบอกว่าเป็นโจทย์ยากก็ตามคู่นี้เคยเป็นเพื่อนกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มาก่อนฮะแต่ทว่าซาร่าก็ยังอ่อนเชิงสู้แรงต้านทานไม่ไหวก็เลยถูกส่งไปหาประสบการณ์บนเวทีกัลโช่ซีอาอิตาลีกับฟิออเรนติน่าโรม่ากระทั่งถูกหงแดงสอยมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ 2017 ตลอดระยะเวลาเกือบ 2 ซีซั่นที่ดาวเตะทีมชาติอียิปต์กดไปแล้ว 49 สกอร์เฉพาะรายการพรีเมียร์ลีกซึ่งกว่าอาซาจะทำได้เท่านี้ก็ต้องใช้เวลา 5 ฤดูกาลดังนั้นแค่ทีมชาติเบลเยียมจึงสูงฮกซาร่า แล้วก็อยากจะจดสกอร์คมแบบนั้นบ้างส่วนตัวผมชอบสไตล์การเล่นของลูก้าโมริช Real Madrid เขาดูมีความเป็นกองกลางอาชีพในอุดมคติแต่ขณะเดียวกัน Lionel Messi หรือคริสเตียโนโรนัลโดก็คือแบบอย่างที่อยากจะเอาเยี่ยงอย่างอาซาสัมภาษณ์ช่องทีวี NBC Sport โดย Mohamed Salah ก็เป็นอีกหนึ่งเพื่อนร่วมทีมที่มีการสร้างสรรค์ผลงานที่โดดเด่นนี่คือผู้เล่นที่ผมอยากจะก้าวไปอยู่สุดจิตเดียวกันกับเขาอาซาเล่นให้กับ chelsea เข้าสู่ฤดูกาลที่ 7 และยิงในลีกรวมกันไปแล้ว 82 ลูกทว่าการเปลี่ยนผู้จัดการทีมบ่อยครั้งทำให้ภาพของเขานะฮะรวมถึงฝีเท้าของอาซาขาดความต่อเนื่องนั่นเองนะฮะ โควาซิชจำลาสิงห์พร้อมแบะท่าร่วมทีมคู่แข่ง มาเตโอ โควาซิชมิดฟิลด์ตัวเก่งของ chelsea นะฮะทำใจอาจจะไม่ได้ปักหลักค้าแข้งอยู่กับกรุงลอนดอนอีกต่อไปแต่ก็เตรียมยังเล่นให้กับสโมสรอื่นๆในพรีเมียร์ลีกแทนเพราะไม่คิดที่จะกลับไป Real Madrid อีกแล้ว โดยดาวเตะทีมชาติโครเอเชียนะฮะย้ายออกจากถิ่นซานติโกเบอร์นาบิวข้ามฟากมาสู่เมืองหลวงของประเทศอังกฤษเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลพร้อมกับออปชั่นในการซื้อขาด 35 ยูโร แม้ผลงานของโควาซิชภายใต้การกุมมืออย่างของซารี่เฮดโค้ชชาวอิตาเลียนเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งแต่โชคร้ายเหลือเกินที่สิงห์บลูโดนติดโทษแบนห้ามซื้อขายนักเตะตลอดช่วง2เวลาอันหมายถึงจะส่งผลให้กองกลางตามหมกลุกกลับคืนสู่มาดริด อย่างไรก็ตามมาก้าหนังสือพิมพ์ชื่อดังของแดนกระทิงดุเปิดเผยว่าภายหลังเซเดนีซีดานกุนซือเมืองหองกลับมาลงตำแหน่งอีกครั้งย่อมส่งผลกระทบต่อสตาร์โครเอเชียซึ่งอาจจะหมดอนาคตแน่นอนแล้วกระนั้นนะฮะโคซิชยังอยากปักหลักค้าแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกต่อไปโดยที่ยินดีที่จะเล่นกับทีมคู่แข่งร่วมเมืองอย่างอาร์เซนอลเวสต์แฮมยูไนเต็ดรวมถึงเอเวอร์ตันและเลสเตอร์ซิตี้พร้อมยินดีซื้อขาด ตัวแทนดอร์ทมุนด์ล็อกเป้าคว้าออดอยถ้าเสียซันโซ เดอะมิลเลอร์สื่อชื่อดังเกาะอังกฤษระบุดอร์ทมุนด์หมายหัวคลัมอัสซอนอดอยปีกอนาคตไกลของ chelsea ให้เป็นตัวแทนของจอร์แดนซันโซ ถ้าหากพวกเขาต้องปล่อยซันโซออกจากทีมไปนะฮะแต่ก็ต้องแข่งกับบาเยิร์นมิวนิกที่อยากได้อาร์เซนออดอยเหมือนกันโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยอดสโมสรแห่งศึกเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันเล็งที่จะคว้าตัวคาลัมออสันอดอยปีกดาวรุ่งของ chelsea ไปร่วมทัพถ้าหากพวกเขาปล่อยจอร์ดอนซันโซออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานของดิมิลเลอร์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ โดยในตอนนี้นะฮะไม่มีอะไรที่สามารถรับประกันได้ว่าซันโซจะอยู่ในถิ่นซิกนาอินูนาพาร์คต่อไปในฤดูกาลหน้าหลังจากที่แข้งวัย 18 ปีกำลังเป็นที่สนใจของหลายทีมเช่น Manchester United จากการที่เจ้าตัวทำงานอย่างโดดเด่นกับดอร์ทมุนด์ในซีซั่นนี้ถึงกระนั้นมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษแล้วทั้งนี้นะดอร์ทมุนด์ไม่มีปัญหาเรื่องการจ่ายค่าตัวของคอลัมอาร์เซนอดอยเป็นอย่างใดนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่าพวกเขาตั้งใจที่จะเรียกค่าตัวของซันโซสูงถึง100ล้านปอนด์ประมาณ 4,100 ล้านบาทอยู่แล้วนะฮะอย่างไรก็ตามอุปสรรคน่าจะเป็นด้านที่พวกเขาต้องแข่งกับบาเยิร์นมิวนิกในการดึงตัวอาร์เซนอดอยไปร่วมทัพนั่นเอง เนื้อหอม Liverpool ร่วมวงล่าออดอย บิลสื่อในเยอรมนีตีข่าวว่าหงแดง Liverpool ก็เป็นอีกทีมที่แอบเลคอลัมอาร์เซนอดอยปีอนาคตไกลของ chelsea โดยก่อนหน้านี้บาเยิร์นมิวนิกกับดอร์ทมุนด์ก็ตกเป็นข่าวแข้งวัย 18 ปีเหมือนกันทั้งนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกก็คือทีมที่มีข่าวกับอาร์เซนอดอยมากที่สุดในช่วงที่ผ่านมาขณะที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็โผล่เป็นข่าวกับแข้งวัย 18 ปีเช่นเดียวกันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามบิลก็เชื่อว่าตอนนี้ Liverpool ก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิดเช่นกันนะครับโดยสิงโตน้ำครามอาจจะต้องจำใจขายเขาดีกว่าที่จะเสียเขาไปฟรีๆเพราะอาร์เซนอดอยเหลือสัญญากับทีมถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้า แม้ได้รับการยกย่องจากหลายคนหนึ่งของ chelsea และก็ได้เล่นในเกมยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้เยอะพอตัวแต่ออดอยนะฮะก็ไม่ได้รับการถูกใช้งานในเกมลีกมากนักจนทำให้เขามีกระแสข่าวลือที่อยากจะย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อจะลงเล่นมากขึ้นพร้อมกับพัฒนาฝีเท้าของตัวเอง โดย Liverpool สโมสรเวทีแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ให้ความสนใจในตัวคอลัมออสันอดอยปีกดาวรุ่งของ chelsea ไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานของบิลสื่อชื่อดังของประเทศเยอรมนีนะฮะ นี่คือสรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 22 มีนาคมในปี 2562 นะครับจากชายผู้บ้าคลั่ง chelsea เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ